สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องขายดี Channel กันอีกแล้วนะคะค่ะ วันนี้จะพาทำหมูสามชั้นทรงเครื่องค่ะ เราใช้หมูนะคะ ไม่ได้ใช้ปลานะ ค่ะ ก็จะเป็นหมูสามชั้นพริกชี้ฟ้าแดงเขียวพริกขี้หนูสวนพริกจินดา เอาไว้ทำลูกโดดนะคะ จากนั้นก็จะเป็นหัวกะทิหางกะทิ ถั่วฝักยาว ถั่วพู มะเขือเปราะ หน่อไม้ กระชายหอมแดง ข่าตะไคร้ใบมะกรูด ผงชูรส ผงปรุงรส น้ำปลาร้าต้มสุก น้ำปลา ลงมือทำเลยค่ะ ค่ะ จากนั้นเราก็จะเอาหมูสามชั้นนะคะ ไปย่างในหม้อทอดไร้น้ำมันนะคะ ถ้าใครไม่มีหม้อทอดไร้น้ำมันก็นำไปจี่ในกระทะก็ได้นะ เอาพอเหลืองๆนะคะ นำเข้าหม้อทอดไร้น้ำมันเลยค่ะ จากนั้นให้เรานำหน่อไม้หั่นท่อนแบบนี้นะ นำมาต้มสัก10 นาทีค่ะ พอครบ10 นาทีแล้วให้นำไปล้างน้ำออกนะคะ อันนี้ก็ครบ10 นาทีแล้วนะ จากนั้นนำไปล้างน้ำค่ะ ค่ะ จากนั้นเราก็จะหั่นมะเขือแช่น้ำเกลือนะ มะเขือจะได้ไม่ดำนะคะ แช่ไว้สักครึ่งชั่วโมงค่ะ หั่นแล้วแต่เราเลยนะ วันนี้เราจะหั่นพอดีคำ หั่นแบบนี้ค่ะ ลงแช่น้ำเกลือทันที ลงแช่น้ำเกลือทันทีเลยนะ จะได้ไม่ดำไม่คล้ำนะคะ มะเขือก็เลือกเอาที่ลูกอ่อนๆนะคะ แช่ไว้ครึ่งชั่วโมงค่ะ เราใช้ไฟไป 25 นาทีนะคะ ไฟอยู่ที่ 200 องศานะคะ ใช้เวลาไป 25 นาที จากนั้นนำมาหั่นเป็นชิ้นค่ะ นำมาหั่นเป็นชิ้นนะคะ ชิ้นก็จะประมาณนี้ค่ะ นี่ก็สุกถึงเนื้อในเลยนะ เหลืองก็ประมาณนี้นะคะ ตั้งกระทะค่ะ หรือหม้อก็ได้นะ จากนั้นใส่หางกะทิลงไป ใครใช้กะทิกล่องก็คือน้ำเปล่านะคะ จากนั้นก็จะเป็นกะทิค่ะ รอเดือดค่ะ เติมน้ำอีกสักเล็กน้อยนะคะ รอเดือด พอกะทิเริ่มเดือดแล้วนะคะ จากนั้นใส่เครื่องลงไปเลยค่ะ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดกระชาย หอมแดง จากนั้นก็จะเป็นมะเขือค่ะ มะเขือแล้วก็หน่อไม้นะคะ ใส่ลงไปเลย หม้อจะเล็กไปนิดนึงนะคะ อาจจะมีเปลี่ยนหม้อค่ะ ดูไซส์ใหญ่ขึ้นหน่อย ค่ะ จากนั้นเราก็จะปรุงเครื่องเลยค่ะ คนสักเล็กน้อย ปรุงเครื่องค่ะ น้ำปลาร้าต้มสุก ผงปรุงรส ผงชูรส ผงชูรสใครไม่ชอบตัดออก น้ำปลา จากนั้นรอเดือดค่ะ พอเริ่มเดือดแล้วนะคะ จากนั้นก็จะใส่หมูลงไปเลยค่ะ จากนั้นก็จะเป็นพริกชี้ฟ้าแดงเขียว พริกจินดา พริกขี้หนูสวน เอาไว้ทำลูกโดดนะคะ ถั่วฝักยาว ถั่วพู เต็มหม้อพอดีค่ะ ค่ะ รอเดือดขึ้นมาอีกทีก็จะพอเลยค่ะ เพราะว่าหมูเราก็สุกอยู่แล้วนะคะ เสิร์ฟค่ะ ได้ข้าวร้อนๆนะ เราก็แกงแบบเข้มข้นเลยค่ะ ใครจะใส่เป็นปลาก็ได้นะ ปลาดุกปลาสลิดได้หมดเลย วันนี้เราใส่เป็นหมูสามชั้นนะคะ เรียบร้อยค่ะ หมูสามชั้นทรงเครื่องค่ะ
หมูสามชั้นทรงเครื่องเราก็พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องขายดี Channel ของเราด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ